สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 29 กันยายน ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 หลุดแนวรับ 1,866 ดอลลาร์ที่เป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้ในวันที่ 13 มีนาคม ทำให้ราคาทองคำก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือนอยู่ ปิดตลาดเมื่อคืน 1,864 ดอลลาร์ ลดลง 10 ดอลลาร์ค่ะ บอนด์ยิวอเมริกาอายุ 10 ปีและก็ยังสูงขึ้นนะคะแล้วก็ยังสูงที่สุดในรอบ 16 ปีอยู่ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ ส่วนตัวเลข GDP สหรัฐประมาณการครั้งสุดท้ายขยายตัว 2.1% น้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้เล็กน้อยว่าจะขยายตัว 2.2% จำนวนผู้ขอการว่างงานออกมาดีทีเดียวเพิ่มขึ้นเพียง 2,000 รายเป็น 204,000 รายน้อยกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะออกมา 214,000 ราย ที่สำคัญน่าจะเป็นการแถลงของประธานเฟดนะคะช่วงตี 3 ตี 4 เวลาบ้านเราปรากฏว่าก็น่าผิดหวังนะคะไม่ได้มีการพูดถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใด ส่วนกองทุน SP Argotus ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ คืนนี้สำคัญติดตามอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายของเฟดก็คือดัชนี PCE พื้นฐานเดือนสิงหาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น 3.9% เมื่อเทียบปลายปี ดูเหมือนจะชะลอตัวลงหลังจากที่เดือนก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น 4.2% นะคะก็มีลุ้นเหมือนกันว่าอาจจะช่วยหนุนทองคำได้ ส่วนตัวเลขอื่นๆอีก2ตัวดัชนี PMI เขตชิคาโกเดือนกันยายนตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ 47.5 และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกันยายนตลาดคาดการณ์ว่าจะทรงตัวที่ 67.7 ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำเทคนิคแน่นอนเป็นขาลงชัดเจนนะคะ ราคาทองคำปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่องเลย หลุด 1,866 ดอลลาร์ที่เป็นจุดต่ำสุดของทองคำที่ทำไว้วันที่ 13 มีนาคมด้วย อย่างไรก็ดีเครื่องมือทางเทคนิค RSI เริ่มส่งสัญญาณว่าขายมากเกินไปแล้วนะคะก็มีลุ้นว่าอาจจะ rebound ในวันนี้และถ้าเกิดได้อัตราเงินเฟ้อเป้าหมายเดือนสิงหาคมของสหรัฐถ้าออกมาชะลอตัวลงก็น่าจะช่วยหนุนทองคำได้ค่ะ แนวรับ 1,857 และ 1,850 ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน 1,870 และ 1,880 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งเมื่อวานปรับเปลี่ยน 2 ครั้งขายออกช่วงเย็น 32,650 บาท ลดลง 200 บาทค่ะ แนวรับ 32,200 บาท 32,150 บาท แนวต้าน 32,350 บาท และ 32,450 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะทองแท่ง 2 อย่างก็เลย Wait and see ก็ได้นะคะหรือว่า เริ่มเข้าซื้อก็ได้นะคะราคาระดับประมาณ 32,150 32,200 บาทเข้าซื้อบางส่วน คือเงินบาทช่วงนี้อ่อนค่าลงก็เลยทำให้ราคาทองแท่งยังมีความแพงอยู่บ้างนะคะเลยแนะนำว่าก็ซื้อแค่บางส่วนก็พอ ส่วนลงทุนฟิวเจอร์นะคะก็แนะนำอย่างนี้ดีกว่าฝั่งขายมีความได้เปรียบนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นเข้าใกล้ประมาณ 1,880 เปิดฝั่งขาย จุดขายตัดขาดทุน 1,890 ดอลลาร์ค่ะ ส่วน GO หรือว่า Gold Online Future แนะนำเปิด short ที่ 1,883 ดอลลาร์ cut loss 1,893 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานก็ยังอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะคะเห็น 36 บาท 80 สตางค์ให้เห็นแล้วนะคะแต่ว่าปิดตลาด ช่วงเย็น กลายเป็นว่าก็ทรงๆตัวนะคะ36 บาท 54 สตางค์ เงินบาทวันนี้น่าจะเริ่มทรงตัวนะคะกรอบการเคลื่อนไหวน่าจะประมาณสัก36 บาท 30 สตางค์ถึง36 บาท 75 สตางค์ค่ะ ลงมาซื้อได้สำหรับ USD Future นะคะ36 บาท 30 สตางค์เข้าซื้อได้ ขึ้นไปประมาณ36 บาท 75 สตางค์ถึง36 บาท 80 สตางค์ขายทำกำไรออกมาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ